เรื่องคดีไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วคะตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็คดีก็เป็นข่าวดีนะคะ ที่ตอนนี้คุณพ่อน้องเอวี่เขาก็ยอมที่จะมาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว แล้วก็ตอนนี้เราก็รอคำสั่งศาลว่าจะให้ไปตรวจวันไหน
อืม
ก็ตกลงเป็นที่โรงพยาบาลรามาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลเนี่ยก็เชื่อมั่นในความยุติธรรม เชื่อมั่นว่าหลักการวิทยาศาสตร์จะทำให้ทุกอย่างกระจ่าง
ตัวเราเองรู้สึกไหมคะว่าแบบมั่นใจแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนว่าบางอันมันอาจจะพลิกได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหลายคนมองแบบนั้นก็มีนะ
โอ้ ถ้าถ้าหลักวิทยาศาสตร์จริงๆมันพลิกไม่ได้อยู่แล้ว ของเอมั่นใจหมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะว่าเอ่อต้องออกมาในในสิ่งที่ที่มันควรจะเป็นค่ะ
อืม
แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอผลนะคะเราก็ไม่อยากจะพูดขึ้นมาเราก็ต้องรอผลค่ะ
อืม ลุ้นไหมคะว่าแบบ ผลออกมาแล้วสิ่งที่ตามมาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
โอ้ยลุ้นพอ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บมันก็มีความระแวงอีกความคนเป็นแม่อะไรเงี้ยก็ระแวงอีกว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดตรวจมาแล้วใช่แล้วจะยังไงต่อไปแต่เอก็คงคิดว่า เขาก็คงจะไม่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 คงไม่พรากลูกอะไรไปจากเราเพราะจริงๆแล้วคุณแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงดู
อืม
ลูกโดยชอบธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเรา เราได้มีการขอหรือแบบได้มีการแบบพูดถึงค่าเลี้ยงดูไหมคะถ้าจริงๆแล้วมันออกมาว่ามันเป็นใช่
ถ้าจริงๆแล้วอะค่ะตามตามแบบขั้นทนายความต่างๆนะคะพอร่วมกันเป็นเป็นเป็นบิดามารดาแล้วอะต้องช่วยกันนะคะแต่สำหรับเออะถ้าสมมติว่าทางฝ่ายนู้นเขาไม่สามารถหรือเขาไม่อยากที่จะเลี้ยงลูกไม่เป็นไร
อืม
นะคะไม่เป็นไรแค่เขาจดทะเบียนรับรองว่าเอวี่เป็นลูกที่ถูกต้องเขาเป็นพ่อที่ถูกต้องแค่นี้ดีใจแล้ว
สิ่ง
พี่เอคะก่อนหน้านี้เหมือนพี่เอแบบว่า ออกผ่านสื่อว่าขอ คดีครั้งเนี้ยเป็นของขวัญให้กับน้องมีได้มีการโอกาสบ้างไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีก็คือตั้งแต่วันที่ไปไก่เกลี่ยแล้วนะคะก็อยากวันนั้นเป็นวันเกิดน้องเอวี่อะไรเงี้ยก็คิดว่าการไก่เกลี่ยมันน่าจะเป็นแบบมันน่าจะเป็นสิ่งที่เออให้ลูกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่มาแต่พอตามมาเขาก็เออยอมที่จะตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ นะคะเอก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็ กล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องและเอก็
แต่ถึงขั้นตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงนี้เราเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกบ้างไหมคะ
เอไม่เสียใจเลยเอไม่เสียใจเลยเอมีความรู้สึกว่า คนเราค่ะพ่อแม่เขาเขาก็ต้องเป็นห่วงลูกเขาอยู่ดีนะคะจะเอาลูกหลานคนอื่นมายัดเยียดให้ใครก็คงจะไม่ยอมแต่ตัวผู้ชายเองเขารู้อยู่แล้วว่าว่าเป็นอะไรแล้วก็ฟังมาจากทนายเอค่ะว่าทนายฝั่งนู้นเขาบอกว่าคุณคุณเติ้ลนะคะพ่อของเอวี่เขาก็ไม่แคลงใจใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าอยากจะตรวจเพื่อจะให้ทางบ้านเขาได้แบบ สบายใจซึ่งเอก็คิดว่าในเมื่อมันมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ทำให้ถูกต้อง
ผลจะออกผลจะออกมาเมื่อไหร่ได้อะคะพี่เอ
ณวันนี้
คือศาลนัดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะทุกอย่างต้องจบสิ้น
อืม
อ่าฮะก็
ณวันนี้เหมือนมันผ่านไปครึ่งนึงแล้วความรู้สึกเอตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะรอลุ้นมาตลอดเวลาเนาะกับสิ่งที่แบบ
ค่ะ ความรู้สึกเอ ตื่นเต้นนะคะวันที่จะต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่แบบ ไม่ได้เจอกัน สามสามปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นที่อยากให้เขาได้เห็นลูกตัวเป็นๆอะไรเงี้ยค่ะอยากให้รู้ว่า ลูกเราน่ารักแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
พอเขาเห็นแล้วปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างคะได้เจอไหม
ยังไม่เคยเจอค่ะยังค่ะตอนนี้ก็รอรอว่าจะไปตรวจพร้อมกันวันไหนถามจริงว่าเอ ตื่นเต้นไหมกลัวไหมเอกลัวนะไม่อยากเผชิญหน้าด้วยจริงๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะกลัวเพราะกลัวว่าเราจะอ่อนแอต่อหน้าเขาอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลานั้นเราเราก็ต้องแบบ
อืม
เพื่อลูกอะไรเงี้ยค่ะ
โยว่าไงบ้างเพราะโยช่วยมาตลอดเวลาเลยกับการดูแลหลงหลานคนนี้มาก
โยบอกว่าวันนั้นต่อให้มีงานเป็นเป็นล้านเป็นแสนโยก็ไม่ทำ <laughs> โยจะไปกับเออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไปให้กำลังใจเพราะกลัวว่าแบบเอจะอ่อนแออีกอะไรเงี้ย
อืม กำลังใจเราค่อนข้างดีนะเอ
ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นค่ะเพราะว่าลูกโตขึ้นแล้วเริ่มพูดแบบเอวี่รักหมามีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกแบบ happy มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ